มากๆ แล้วก็กินก็ไม่คิดว่าการที่กินโผล่มานิดๆหน่อยๆแต่มาทุกตอนเป็นอะไรที่คนแบบชอบ
เออ
แล้วก็แบบรักในตัวลำพึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ดีใจที่รู้สึกว่าเรากระโดดมาเล่นตรงเนี้ยคนก็ยังแบบว่า คือคิดว่าเราคิดว่าโลกเนี้ยคนน่าจะมองแค่
เออ
เพศสภาพที่เป็นผู้ชายมากกว่าที่จะเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ากลายเป็นว่าเราก็มีส่วนสำคัญในเรื่องไปด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่แบบคนที่เสพงานซีรีส์หรือละครเนี้ยก็ยังคงมองในความสามารถของเราที่เราเป็นผู้หญิงแล้วกระโดดเข้ามาทำงานตรงนี้
อ่า เออเออ เหมือนคนก็บอกว่าของเราแบบบทเรามันไม่จมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกไงแบบว่า
อืมอย่างเวลาเขาอย่างเงี้ย
ก็ก็แค่ประสบการณ์ สิบแปด ปีเองค่ะหยอกหยอกหยอกไม่ใช่
เออ
นานขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ไม่ถึงจริงไม่ถึงไม่ถึง
อืม
จริง ๆ ก็ต้องขอบคุณเพราะว่ากินรู้สึกว่ามันคืออาชีพเนาะสำหรับกินไม่ว่าจะกระโดดไปโลกไหนโลกไหนก็ตามอ่ะเราแค่ยังยึดมาตรฐานของการเป็นนักแสดงกินแค่รู้สึกว่าก็ทำหน้าที่นักแสดงให้ดีที่สุด ให้ความสามารถที่เรามีก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
อย่างด้วยความที่เราเป็นนักแสดงมืออาชีพหลายคนก็เลยพอมันถึงไอ้นะจังหวะเนี้ยคนเลยบอกว่าเราอยากเล่นยูริไหมหรือว่ามัน
ค่ะ
เออ
อยากค่ะ
กิน
อุ้ยไม่ติดไม่ติด
มองยังไงบ้างกับ
กินมองว่าก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่ง
การ
character อีกหนึ่งหนึ่งบทบาทที่เราก็ไม่เคยได้รับอะไรเงี้ย ซึ่งเราเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราได้กระโดดไปเล่นอ่ะ เราจะตีความมันยังไง ซึ่งมันอย่างที่กินเคยพูดว่ามันเป็นความท้าทายในการแสดงของกินอยู่แล้ว และกินรู้สึกว่านี่คือเป้าหมายสำคัญในชีวิตของกินกินรู้สึกว่าเราเกิดมาชีวิตหนึ่งอ่ะอาชีพเนี้ยเราอยากทำไปให้มากที่สุดที่เราจะทำได้จนกว่าร่างกายเราจะทำไม่ไหวอะไรเงี้ยเออก็ลองทำดูอะไรเงี้ยค่ะกินรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นการลองอะไรใหม่ๆ
เออ
สิ่งใหม่ๆกินก็ชอบ
แต่บท
ที่ผ่านมามีมาจีบบ้างยัง
เออ
มีบ้าง
กับแนวเนี้ย
เอ้
อุ้ยแล้วแล้วเธอไม่
ย
มัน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 ติดตรงไหนหรือว่ามันรู้สึกว่าอะไรที่มันอยากท้าทายจริงๆในการเล่นบทยูริ
พิจารณา
กินว่าพอเราโตมาช่วงอายุหนึ่งแล้วค่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าบทอะไรก็ได้อะกินก็รู้สึกว่าถ้า
อ่า
แต่ตรงนี้สวย
บทที่เราได้รับมากินก็อยากจะมีเทคนิคหรือหรืออะไรที่ใส่ลงไปแล้วมันแบบมันว้าวอ่ะ
detail เออ
อ่า
ใช่มันมันต้องว้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากพิจารณาบท
เดี๋ยวลมเดี๋ยวลม ไม่งั้นถามแล้วการจ้องตากับเพศเดียวกัน
ผู้หญิงกันเออ
หรือว่าการที่ต้องโรแมนติกกับเพศเดียวกันมันรู้สึกยังไงบ้าง
กินก็ไม่เคยเหมือนกันนะกินก็ยังคงชอบ
เออ
อืม
ผู้ชายเนาะ
อืม
พี่รู้
แต่เราก็ยังไม่เคยมองมุมนี้เหมือนกันก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ไม่ อินเอ่อจินตนาการไปล่วงหน้าไหมล่ะว่าแบบเอ้ยถ้าเราต้อง
คือสำหรับกินกินมองว่า อืมทุกคนมีหัวใจเหมือนกันไม่ว่าจะเพศไหน
อืม
เออ
ก็ตามอะไรเงี้ยค่ะเออซึ่งซึ่งนั่นหมายความว่าแค่รูปลักษณ์ภายนอกนะถ้าเราสมมติเราแกะรูปลักษณ์ภายนอกออกแล้วเราไม่ได้มีหน้าตาไม่ได้มีเหมือนผิวหนังเนี้ยค่ะแล้วทุกคนเป็นผิวเดียวกันหมดเราก็จะแยกไม่ออกว่าใครเป็นใครเนาะ
อืม
อ่า
มันคือเรื่องของความรู้สึกมากกว่า
เออ
แต่ในสิ่งของถ้าเป็นซีรีส์ยูริหรือซีรีส์วายเงี้ยมันจะต้องมี moment magic ตรงนั้นคิดว่าด้วยความที่เป็นนักแสดงคิดว่าตรงนั้นกรีนสามารถสร้างขึ้นมาได้ไหมหรือว่า
มันจะเกิดขึ้นได้ไหมสำหรับกรีน
กินว่า magic moment ใช่ไหมคะมันกินว่ามันขึ้นอยู่กับบริบทและเหตุการณ์
อืม
จังหวะ
ตรงนั้นด้วยใช่ใช่ไม่รู้สิกินความแค่รู้สึกว่าถ้าเราแบบว่าความรู้สึกมันมันไปอ่ะไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายจะทอมจะอะไรก็ได้อะไรค่ะรู้สึกว่ามันมันก็สามารถส่งเราไปได้มันเป็นเคมีบางอย่างที่เราไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้เนาะมันเป็นเรื่องของ
อืม
feeling เรื่องของความรู้สึกเรื่องของตอนนั้นที่เราคุยกันอันนี้อันนี้ยกตัวอย่างแบบว่าสมมติอยู่ในสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เวลากินเล่นละคร
อ่ะเข้าใจ ในจังหวะตอนนั้น
ใช่ใช่
เออมันจะเกิดขึ้น
เคย
แต่ตอนนี้ไม่ลำบากใช่ไหมครับเพราะว่าเรามีเป็นตัวเป็นตนแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องขออนุญาต
เอง
เป็นตัวเป็น
หรือเปล่า
อะไรเหรอคะตัวเป็นตนคืออะไร
ตน
แฟนครับ
<chuckles>
ไม่ใช่แฟนค่ะยังเป็นคนคุยค่ะ
เออคนคุยก็ได้
เออ
มันมันมันจะแบบติดขัดอะไรไหมสมมติต้องมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออมันต้องติดขัดไหมพี่คุณกรีน
ทำไมต้องติดขัดล่ะเรายังเป็นคนคุยอยู่เลย
ไม่หมายถึงว่ากับบทยูริไง
ไม่อัปเดตสถานะ
อืม
ฮะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุก
อัปเดตเลยเหรอ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเขาเห็นหน้าค่าตาแล้ว
อย่าง ฮะเห็นหน้าค่าตาคืออะไร
เห็นหน้าค่าตาแล้ว
มันมีหลุดหลุดหลุดวาร์ปมาบ้าง
เห็นหน้าค่าตาคืออะไร
ใน TikTok ไง
แล้ว
อะไรหรอ
ทำมาอะไรหรอขายของด้วยกันอยู่ใช่ปะ
อ๋ออ๋ออันนั้นก็เป็นอันนั้นคือน้องที่รู้จักใน TikTok
อ่า
เอาไม่ใช่คนนั้นเหรอ
เอาไม่ใช่คนนั้น
ทำไมมันหวานดูเหมือนเขาจงเขาจีบ
ก็คือมันเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กันและกัน
คอนเทน
เอางงแล้ว
ไม่แต่สรุปคือคนนั้นไหม
ต์คอนเทนต์ใช่ไหม อ่า
ภูผา
ที่คนคุยอ่ะ
ไม่
ไอ้ยภูฟ้า ภูฟ้า
คือรู้จักจริงๆรู้จักกันหลายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เหมือนว่าแบบเหมือนเราชนจอกันแล้วก็มันก็เลยมีเหมือนแบบว่า
อ่า
moment น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เวลา
เออ
ลูกค้า
พูดคุยกันอย่างนี้
ใช่ลูกค้าก็เลยเหมือนแบบจ้างเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยใช่
จ้างต่อ
แต่ไม่ใช่คนตัวจริงที่
เป็นเรื่องของงาน
ไม่ใช่ตัวจริงที่เป็นคนคุยใช่ไหมไม่ใช่
จีบเราอยู่
อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวขอยังไม่พูดแล้วกันนะคะ
อุ้ยตายแล้ว
อ๋อใช่ ก็คือคุยคนนี้จะพูดยังไงดีวะ
อ่ะทำไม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 ถึงอยู่ดีมันถึงแบบมาไลฟ์ด้วยกันได้อ่ะ
เออ
จริงๆไลฟ์ชวนจอมาตั้งนานแล้วค่ะจริงๆก็ไลฟ์กับหลายๆคนอะไรเงี้ยแต่น่าจะเป็นกับกับน้องคนนี้ที่รู้สึกว่ามันมีความแบบว่า
เคมีมันได้
เออเหมือนเราคุยกันเล่นสนุกเขาเป็นคนตลกอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วเรา
เออ อ่ะ
เออ
เราก็คุยกันแล้วก็แบบว่าเฮ้ยมันก็แบบ สร้างงานสร้างอาชีพได้
อ่ะ
เออ
นะอะไร
อ่ะแล้ว
แต่เขา
อย่างเงี้ย
เคมี
ไม่ยอมเราเลยนะหมายถึงเวลาคุยต่อปากต่อคำกับเราอ่ะเขาก็จะแบบว่าน
ก็พอจะเป็นจะเป็นสไตล์เขาซึ่งถ้าเกิดว่าใครดู TikTok อีแต่แรกๆก็จะเห็นว่าก็จะชนจอกันบ่อยๆแล้วก็ชนจอกับหลายๆคนอะไรเงี้ยแล้วมันก็เหมือนจะมีคนแบบเหมือน support อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ feel เหมือนเป็นด้อมเป็นแบบว่าแฟนค
เออ
ำอ่าอ่าอ่า
ลับอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วเคมีเราได้แบบนี้คนคุยเราคงไม่เอ๊ะเอ๊ะอะไรหรอเออ
เออ
ก็แยกกันแยกกันมันเป็นเรื่อง
อ๋อ
อ๋อ
ของงานกับเรื่องส่วนตัวแยกกัน
อ๋อ
แต่ว่าในรายการเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนจีบจีบเราเงี้ยเราไม่ได้ถามเขาหรอกว่ามันแบบ
มีคนเข้าใจผิดเยอะไหม
ว่าแบบเราจีบจริงหรือเปล่า
คือ อันนี้ต้องอธิบายก่อนว่าในโลก TikTok อ่ะมันจะเป็นประมาณอย่างนี้อยู่แล้วมันจะ
เออ
อ๋อ
เป็นเรื่องของการแบบว่าผู้หญิงเออผู้ชายจีบผู้หญิงเตาะเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องแบบ
หยอกล้อ
เออ
โมเมนต์
ต่อต่อ
เป็นหยอกล้อเป็น
โมเมนต์
เออ
moment ที่มันไม่ใช่แค่แค่ของกรีนกับน้องเขาอะไรเงี้ย
ไม่ใช่อ๋อไม่ได้ในชีวิตจริงเออ
ใช่คือมันจะเป็นในเรื่องของจะมองว่าเป็นเรื่องของงานมันก็เป็นเรื่องของความสนุก
เหมือนคอนเทนต์
อ่าอ่าอ่า
content มากกว่า
แล้วกี้รู้สึก
เออ
อะไรเงี้ยค่ะ
ว่าทำไมคนถึงชอบ
เออมัน
เราสองคน
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าก็ชนจอกันบ่อยๆแล้วก็เหมือนคนก็แบบเหมือนเชียร์ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะด้วยความเขาตลกแล้วกินก็เออเอองงๆ
คนอื่น เออ
ก็ใช่เพราะเราดูเหมือนตอบเขาไม่ทันเลยเราก็
อะไรอย่างเงี้ย ไม่ทันเลยค่ะไม่ทันเลย
คนเข้าใจผิดเยอะไหมเอาจริงๆว่าแบบคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีหลายรูปแบบอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเรามากกว่าอะไรเงี้ยว่าเราจะไปในทิศทางไหนเนี่ยถ้าเราชัดเจนมันก็คือจบไม่ได้มีอะไร
เออ แต่เราชัดเจนกับคนคุยของเราไง
อุ้ยแรงมากคำถามชี้นำ
อุ้ย
แต่คนนี้อยู่ในตัวเรื่องของกรีนปะถ้าจริงๆเนี่ยคนที่เราคุยอยู่นะตอนเนี้ยใช่คนนี้ปะหมายถึงว่าที่มันอยู่ใน
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเลยคนที่เคยพูดครั้งที่แล้วก็คือยังเป็น
อยู่ เออ
number one อยู่หมายถึงคนที่คุย
ก็ใช่ก็ใช่
อ่าเนี่ยพี่ชอบตรงนี้แหละจบแล้ว
อ๋อ
ที่สี่สี่เดือนอะนะ
เออ
เออคนใน
ค่ะ
อ่า
TikTok ก็ไว้สร้างงานสร้างอาชีพเฉย
ค่ะ
แต่กี้รู้สึกว่าพอเราเปิดเผยว่ามีคนเข้ามาจีบเราเนี่ยหลายคนดีใจและยิ้มไปกับเราว่าสักที
ค่ะ
ๆเออสักที
ก็หลายคนคิดว่าเขาก็ไม่อยากให้กินมีความรักอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าสวยงามแหละเออก็อยากให้เรามีความเออสวยงามให้แบบมีอายุเท่านี้เนาะก็แบบคนก็จะมองว่าแต่งงานหรือยังอะไรอย่างเงี้ยคือก็แบบใจเย็นๆนะทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
สวยงามนะ
เออ
ก็คิดว่ามันก็ความรักก็เป็นสิ่งที่สวยงามใครที่เขารักเราเขา support เราคงอยากเห็นเราแบบมีคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อย่างเวลาแรงเชียร์มันกดดันเราไหมอะ
เอาจริงๆมันไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ไม่ได้แรงเชียร์อะไรขนาดนั้นมันก็มีทั้งคนที่รู้สึกว่า ก็คือไปด้วยเข้าร่วมเลยค่ะแล้วบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่โสดๆแบบนี้ก็ดีนะก็มีเหมือนกันอะไร
นี่ไง
แล้วคุณกรีนจะเลือกอันไหนคะอยู่โสดๆหรือว่าเข้าร่วม
เครื่องอีกเครื่องน็อกๆมัน
นะตอนนี้นะคะกินขอตอบว่ากินโฟกัสเรื่องงานค่ะ
เออตอบแบบดาราตอบแบบดารา
ไม่จริงๆจริง
รู้ว่าเป็นดาราทำไมตอบเป็นดารา
เออ เออ
อยู่มาตั้งนานแล้วรู้แล้วว่าเป็นดารา
ๆก็มันจริงๆก็คือก็คือรู้สึกว่าอยากให้เรื่องงานเป็นอันดับหนึ่งก่อนเนาะก็
เออ
เออ
หนี้สินยังมีเนาะก็ยังต้องยังต้องทำงานเนาะ
อืมอย่างตอนนี้หนี้สินมัน
ท่องไปเยอะไหมคะลงไปบ้างแบบให้เราชื่นใจว่าเออมันสมกับที่เหนื่อย
พร่องไปไหมหรอ
สมกับที่เหนื่อยอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันลงไปบ้าง
มันก็ลดลดไปกระจิ๊ดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยมันก็มันก็ลดลงบ้างหน่อยนึง
คุณไม่ท้อเหรอ
พี่ๆก็ให้งานหนูเลยค่ะหนูจะไม่ท้อเลยค่ะ
จริงเราไม่มีงานเหมือนกันค่ะ
เราอย่าพูดอย่างนี้สินี่มันปีใหม่วันใหม่แล้วนะ
เสียงในหัวเหรอ จริงๆมีท้อไหมหรือว่ามีอะไรเพราะว่ามัน
ก็จริง
บางทีเรานั่งคิดอะไรอย่างเงี้ย
แบบ
ไม่ได้ท้อแต่จะท้อก็คือจะไม่มีงานนี่แหละที่จะท้อนี่แหละเออใช่แต่ถ้าเกิดแบบงานมาเราไม่เคยท้อเลยรู้สึกว่ากินสู้สุดใจอะไรเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของหนี้สินอย่างเดียวใช่หนี้สินก็เป็นอันดับหนึ่งแหละอันดับสองก็คือเป็นเรื่องของครอบครัวมากกว่า
เออไม่ท้อไม่ท้อ เออ อ่
อ่า
ก็เป็นเป้าหมายของที่กินอยากทำให้แม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย
า
อืม
ค่ะซึ่งมันก็ต้องเดินด้วยเงินเนาะเดินด้วยปัจจัยตรงนี้
อ่าใช่
อืมอืมไม่งั้นถามตรงเลยในในด้วยช่วงอายุของเราว่ามันจะต้องมีครอบครัวต้องมีความเออเรื่องส่วนตัวแต่มันต้องมาแบกทุกอย่างมัน ความสุขของเรานะวันนี้คือ
กินไม่ได้มองว่าความสุขจะต้องเป็นในมุมของครอบครัวแม่เออเออเป็นแบบแฟนหรือคนรักอย่างเดียวเลยค่ะรู้สึกว่าจริงๆแล้วความสุขที่แท้จริงอาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ที่อยู่กับคุณแม่หรือเปล่าหรือความสุขที่แท้จริงคือการที่เราแบบจับมือแม่ไปกินข้าวไปเที่ยวหรือคนที่เรารักที่อยู่กับ
นายยังให้ใช่ไหม เรื่องไม่ได้
สบายใจตรงไหนตรงนั้นก็อาจจะเป็นความสุขของเราก็ได้
เก็บ
บางทีกับคนที่เรารักหรือคนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยคนนี้คือคนที่ใช่หรือคนที่แบบ
แอปกลับเพิ่งมา
จะเป็นอะไรพ่อของลูกในอนาคตอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วสบายใจก็ได้มันมันแล้วแต่มุมมองเลย
อืมแต่รับรองว่าวันนี้ทุกวันนี้คือมีความสุขแล้ว
ใช่กับคนนี้นะกินรู้สึกว่าปีเนี้ยเปิดเปิดเปิดปีมารู้สึกว่าแบบ
มีความสุขกับ
อะไรหลายอย่างมันเริ่มแบบเข้ามาไม่ว่าจะเรื่องของงานงานก็คือกินเห็นว่ามันแบบมากขึ้นแล้วก็มีการเปิดกว้างมากขึ้นในเรื่องของรูปแบบงานต่างๆ
เอ่อ เออ
หลากหลาย
เราใช่หลากหลายมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีโลกออนไลน์หลายๆโลกที่แบบเราสามารถเข้าไปจอยได้แล้วมันก็สนุกแล้วมันก็สามารถสร้างเป็นเงินได้เหมือนกัน
อ่า
พองานดีความรักมันก็เลยดีเนาะ
ก็เป็นงานแล้วกันนะคะ
อ่ะแล้วปีนี้มีงานอะไรบ้างที่มันดูเปิดๆเพราะว่าปีที่แล้วเราก็ทำไว้หลายอย่างทั้งเป็น last boss ทั้งเป็นผี
ก็มีละครเหมือนเดิมค่ะมีละครสองเรื่องแน่ๆ
เออ
ปีนี้
แล้วเกิดยูริติดต่อมาอีกก็คือจะเปิดใจให้เลยไหมว่าปีนี้ฉันจะรับเล่นยูริแน่ๆอ๋อมันติดที่คิว
คือถ้าได้คิวอ่ะก็อยากเล่นเลยแล้วก็แล้วก็ถ้าบทมันแบบใช่คือตอนนี้มันพอมันสองเรื่องปุ๊บมันก็เลยมีเรื่องของเจ็ดวันที่จะบิดตัวไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สองเรื่องที่เป็นละครปกติ
ใช่เป็นละครยาว
แสดงว่าปีที่แล้วเราก็ไม่ได้เป็นผู้ประสบภัยเหมือนนักแสดงท่านอื่นที่เขาไม่มีงาน
ประสบภัย เหรอคะ
ที่วงการบันเทิงซบเซาเลยปี
เออแต่เราดูแบบ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็มีงานมาเรื่อยๆอาจจะเป็นเพราะว่าเล่นซีรีส์นี่ไงเขมจิราต้อง
ก็งาน
เออ
รอดไง
เออเออถามจริงพอเล่นซีรีส์วายมันมีแรงกระเพื่อมมาถึงเราหมายถึงว่า
feedback
เยอะเยอะมากๆเยอะคือรู้สึกว่ามันเป็นผลพลอยได้เลยอ่ะคือก็
งานเงิน เปิดโลกเลย
ใช่คือก็ไม่คิดว่าจะมีงานที่เป็นงานโลกของเราเข้ามาเพิ่มมากขึ้นคือไม่ใช่แค่งานแสดงแต่ไม่ว่าจะเป็นงานรีวิวงาน
เออเออ
influ อะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อมาแบบเยอะมากๆเลยคือจริงๆก็ต้องขอบคุณเขมจิราต้องรอดมากทำให้แบบคนได้เห็นเรามากขึ้นที่ไม่ใช่แค่ในกลุ่มแค่ซีรีส์วาย
เออ อ่า
มันดังไปกลุ่มแบบข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แสดงว่ามีมีแฟนคลับต่างชาติต่างชาติเข้ามาแบบ
มีมีอินโดมีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเข้ามาคอมเมนต์ใน ไอ จี แล้วก็บอกว่าแบบชอบการแสดงของเรามากอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าอันนี้ส่งพ่อครูก็มาถึงเราด้วย
ใช่ค่ะต้องบอกว่าพูดเลยว่าอันนี้ใช่ถึงแม้ว่าจะโผล่มาแค่ประมาณสิบวิตอน
แม้เราจะเข้าบ้านเขาไม่ได้สักในเรื่อง แต่มาทุก อี พี กัน
แต่มาทุก อี พี ไงกูไม่หายไม่ตายไม่จากจริงๆ
ไม่
เพราะคนเรียกไง
ตายไปแล้วในเรื่องคือตายไปแล้ว
ตายจ้ะ
ตายไปแล้วแต่ก็ไม่หายไม่ตายจริงๆกับงานตรงนี้อะไรเงี้ยก็เลยเออต้องขอบคุณแบบซีรีส์เขมจิราจริงๆที่ทำให้
เออ
อ่า
เราได้ผลพลอยได้ตรงนี้ไปด้วยนะคะวันนี้ก็เลยแบบถือโอกาสได้มาแบบเข้าชิง
อ่า
เออเริ่มต้น
ด้วย
ก็ขอให้ได
ด้วยขนมปิดด้วยคำถามนี้
สม้ทบยอดเยี่ยมก็ขอให้ได้ค่ะลุ้นๆ
ใช
เอ
ลุ้นๆ
่
อโอเคนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
นะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
เลิศนะ
อ่ะดีๆให้หน่อยค่ะ
ะ
ดาราคนนี้มันเลิศ
ไม่เลิศตรงที่ว่าภูกับกรีนไม่ได้เป็นแฟนกันเนี่ยแหละ
ชอบที่พี่ขวัญ